หนูเนี่ยเป็นหญิงรักหญิงก็คือมีแฟนเป็นทอมนะคะ
อืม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 
แบบนี้เนี่ยมันจะติดโรคได้ไหมตอนนี้เป็นตกขาวค่ะมีกลิ่นด้วย
เป็นได้นะคะลูก เพราะว่าเวลาเป็นหญิงรักหญิงเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีเรื่องของการใช้ส่วนอื่น ก็ยังมีทำออรัลได้ใช้นิ้วได้
อืม
ซึ่งอะไรก็ตามที่มันเข้าไปในช่องคลอดของเราอ่ะ มันก็คือมีโอกาสที่จะเป็นสื่อที่นำเชื้อโรคเข้าไปอยู่ดีทั้งนั้นนะ
ค่ะ
หรือบางคนก็ใช้อุปกรณ์อย่างอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้เราจะใช้เอ่อนิ้วหรืออะไรอย่างอื่น ที่เราพูดในรายการหลายๆครั้งก็คือ
อืม
หนึ่งเล็บมันต้องสั้นน่ะ อย่าให้มันเป็นเล็บยาวบางทีบริเวณ
ค่ะ <chuckles>
ผิวหนังข้างในมันค่อนข้างบอบบางนะคะ มันก็มีการเขาเรียกว่าถลอกเป็นแผลได้ และตราบใดที่มันมีการเอาอวัยวะอะไรก็ตามอ่ะสอดใส่เข้าไปในช่องคลอดเนี่ย
อืม
มันก็ไปกวนกับของแบคทีเรียเจ้าถิ่นที่อยู่ในช่องคลอด
ค่ะ
ซึ่งพอมันไปกวนบ่อยๆเนี่ย มันก็จะเสี่ยงทำให้มีปัญหาเรื่องตกขาวเรื่องของติดเชื้อราได้อยู่ดีนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ต้องเน้นในเรื่องของการรักษาความสะอาดเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็เวลามีกิจกรรมเสร็จเหมือนเดิมไม่ต่างจากเป็นต่างเพศ ก็คือไม่ต้องไปส่วนล้าง เพราะคิดว่าการส่วนล้างจะทำให้ช่องคลอดสะอาดขึ้น มันยิ่งทำให้แบคทีเรียเจ้าถิ่นเนี่ยมันถูกชะล้างออกไปมากขึ้น ก็จะกลายเป็นว่าติดเชื้อราง่ายขึ้น แค่ล้างน้ำสะอาดปัสสาวะอะไรให้เรียบร้อยก็พอนะคะ
อืม ค่ะและบางคู่บางคนเนี่ยระหว่างหญิงและหญิงเนี่ยก็อาจจะมีการใช้อุปกรณ์เสริมหรือว่าเซ็กทงเซ็กทอยอันนี้คุณหมอ่แนะนำยังไงดีคะ
ใช ก็ใช้ได้ถึงแม้ว่าปัจจุบันเซ็กทอยคือผิดกฎหมายนะคะ
อืม <chuckles> ใช่
ในไทยนะ แต่ว่าถ้าหาได้แล้วจะใช้อ่ะ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็ยังแนะนำให้ทำความสะอาด แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจว่าผ่านใช้กับใครมาบ้าง ก็ใส่ถุงยางสวมอุปกรณ์
อืม
แล้วก็ค่อยทำกิจกรรม ก็จะปลอดภัยกว่าค่ะ
รักคืออะไร